หูยบอกเลยว่าของชิ้นนี้มันสวยมากๆเลยค่ะ มันคือมงกุฎพระราชาสีแดงรูบี้แบบนี้นะคะ ไม่มีไม่ได้แล้วนะคะน้องๆ มันเท่มากๆเลย แล้วของออกไปนิดเดียวเอง เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ ไปดูกันเลย และของชิ้นนี้นะคะเขาแจกเพียงแค่ สองพัน ชิ้นเท่านั้นนะคะ มาสักพักหนึ่งแล้วแต่คนรู้น้อยมากๆเลยนะคะน้องๆ ออกไปแค่ประมาณร้อยนิดๆเองนะคะ สิ่งที่น้องจะต้องทำก็คือน้องๆจะต้องยืน เอ เอฟ เค อยู่ใน map map นี้จนกว่าตัวเองจะมี point ทั้งหมด เก้าหมื่นห้าพัน point นะคะ ซึ่งหากเรายืนอยู่ใน map map นี้เนี่ยค่ะน้องๆ เราก็จะมี point เพิ่มขึ้นทีละนิดทีละนิดอยู่แล้วเหมือนด้านขวามือของพี่แป้งนะคะ ซึ่งน้องๆจะเห็นว่าแถวข้างบนสีฟ้าเนี่ยหากมีคนนะคะช่วยกันกดคลิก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 กันใน map นะคะ ไปถึงสุดหลอดเนี่ยค่ะน้องๆ เราจะได้โบนัส point มานะคะน้องๆ ซึ่ง point แต่ละครั้งเนี่ยมันก็ไม่เท่ากันนะ เราสามารถวิ่งมาเก็บของตรงนี้ได้นะคะน้องๆ อาจจะทำให้หลอดของเราเนี่ยไวขึ้นนะคะบอกเลยว่ามีหลายอย่างมากๆเลยนะคะ ซึ่งไอ้หลอดสีแดงเนี่ยพี่แป้งไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันต้องทำยังไงนะคะ ส่วนใครที่อยากได้มงกุฎสีแดงอันนี้รีบมาทำตั้งแต่ตอนนี้นะคะ คนได้น้อยมาก